เอ้ย สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม เจ The Factory แบบ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้ part ที่สี่นะครับ ใช่เปล่า ไม่ part ที่สี่ครับ ผมตั้งเกมอะไรไม่รู้แล้วยังไม่มีเยี่ยตั้งครับตั้งแม่งเกมอะไรไม่รู้เนี่ยเลยครับ เยี่ยมไปเลย ตั้งไป เกมอะไรไม่รู้ นี่เอาไอ้เหี้ยตัวกูไม่มา มาแล้ว นี่เป็นไงเอาก็ไปไอ้เหี้ย เหือนมโตเหือ เออได้ไหมพี่ชาย อ๋อ น้องสาว ได้ได้เลยจ้ะน้องสาวเอาเลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เหี้ยเนี่ย เอาแล้วทำไมกูคืนชีพไปกูตายเหรอ เฮ้ยยิ้มแม่ยิ้มแม่อันนี้กูน่าจะตายเลย ไอ้เหี้ยนี่ครับ ไม่ ถ้าเอาใหม่ถ้าเอาใหม่ เจ๋งที่สุดแม่ ช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูวิ่งดีแม่ ไม่ช่วยเพื่อนก็ได้แม่ กูวิ่งไปส่งไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้ว เพื่อนก็อย่าไปรบกวนดิ จอดโค้ง โอเค แงบกระบี่ครับกระบี่ แต่กระบี่มันนะ กระบี่แม่งโคตรเฟี้ยว มันกระบี่จริงหัวหรือมันดาบหยกไอ้เหี้ย
嘿嘿，老夫要拿你切片入药了。嘿嘿，老夫要拿你切片入药了。
ใส่มันจะพอโอ้โหเจ็ดแม่ จอมยศไม่แม่งเทสัตว์ไอ้เหี้ย เมื่อ เมื่อกี้แม่งเอากระต่ายบินอีกจ้ะแม่ เกลียดกระต่ายบิน มามามา ก็ต้อง มาเอ้ย โอ้ยโอ้ย กินข้าวไปมามา โอเคเอามาตาม และ โอ แล้วเหรอเนี่ยพาเยอะนะก่อน ไปละ นั้น บอกโอเคมากเลย กระบี่เทพกระบี่เทพ มันจะแซ่จะแซ่จะแซ่ มันจะแซ่ มาละ โอเคโอเค เพื่อน มา มาใส่ช่วยเขาเออ ช่วยหรือช่วยช่วยขายอ่ะ ช่วยรัดกูดิอ่ะช่วยรัด ไป โบนัสเหี้ยสักอย่างไปไปไม่หมดอ่ะ โอ้ยเหี้ยเหี้ย มึงจะมาเหี้ยนักหนาเนี่ย โอเคไปบินไปกระบี่เทพ โอเคอะไรดีเพื่อน น้องหยุง น้องหยุงหยางหยางหยุง โอเคมาแล้ว โอเค กลับมาวันเด็กแล้วยัง ส่งส่ง โอเคส่งได้ ไป บินไปบินมาเนี่ย จะทำ quest ก็บินไปบินมา ตามเนื้อเรื่องแม่งเลย มา โอ้ยมาประศึก อืม วันนี้ก็จะได้สู้ฮะ เอาเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์มันก็จะตีเหี้ยอยู่ ตกใจหมดเลย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กลัวกลัว กลัวกูฮะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ตรงนี้มันเปิดไฟที่ไหนอะไรเงี้ย ใช่ ไม่คอมโบ เจอแบบสัตว์ดีไงแม่ มวยกับพี่ก่อนแม่ฮะ โอเคชนะแล้ว ชนะเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับ ถ้าผมก็เก่งนะครับ ผมไม่ชอบใส่ตีใกล้ยังไงไม่รู้ครับ ผมไม่ค่อยชอบใส่ตีใกล้ครับผมขอโทษด้วยครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้ใส่ตีใกล้กับผมนะครับโอ้ยผมขอปิดเสียงก่อนเดี๋ยวเขาไม่ชอบไม่ได้ยินเสียงผม โอเคครับมากับ กระบี่ครับเอาไม่ขี่กระบี่เฮีย โอเค เอาเฮ้ยข้าขอดอกไม้หน่อยนะ ข้าขอบินหน่อย เอาเฮียส่งได้เอาเฮียทำไมส่งไวจังเอาเฮีย เมื่อกี้กูเพิ่งบินนี่นะ โอเค ส่งได้ นี่กูส่งไปมามันเป็นจดหมายหรืออะไรมันวะเหี้ย เอ้มันต้องเปิดศึกแน่นี่ เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้สมน่าจะ น่าจะลงคลิปที่สามเฮ้ยเฮ้ยใครตีกูวะ อ๋อเหี้ยกูเจอแล้ว กูตกใจหมดเลยเหี้ยใครตีกูเจ็บชิบหาย มาไอสัตว์มาดีดแม่ควยอะไร ว่าแบบกูเหรอจะว่าแบบกู ว่าแบบกูเหรอ ไม่ได้ครับวัดกับผมไม่ได้ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับเซียนแม่เทพขิงขิงนะครับกินกล่องแก้วนะครับ โอเคสอง แล้วกูจะกูส่ง quest กับพี่แอนเนี่ย นี่กูส่ง quest กับต้นไม้ กับดอกไม้สิ หรือมันโหลดไม่ทันไม่ใช่ไม่ใช่เพชรด้วย ชีวิตสำนักคือเฮียอะไรสัก รับรับไม่หมดอะตอนเนี้ย กูขอไปอัปเกรดอะไรหน่อยไหม เออกูก็ลืมเลยเฮียอัปเกรดตรงไหน มาเอาเฮียสรุปนี่จะเอาตอนใช่ไหม โอเคโอเคผมผมขอยื